เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับผมพีมอีกแล้ว ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมเออฆาตกรกันนะ ก็ไม่รู้จักชื่อเกมมันนะ ซึ่งตอนนี้ เข้าเกมมาเล่นกับคนอื่นแล้วนะครับผม ขอโทษด้วยที่ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผม ผมเป็นคนไทยเริ่มมาเลย รอก่อนนะครับ ในผมตัดไปเขาเริ่มเกมกันกันเลยนะ เรื่องตอนนี้เขาได้ทำการเริ่มเกมแล้วนะครับผม ผมเป็นคนดี คนดี เออ คนดี เราจะต้องเดินไปทำภารกิจนะครับผม ที่ห้องไฟก่อนเนาะ ง่ายมากอย่างนี้ ห้องนี้เป็นห้องที่เก๋ที่สุด ห้องที่อันตรายที่สุดนะครับผม เห็นไหมสีเขียวปะสีเขียวปะ ไม่ใช่สีเขียวครับผม เขียวเข้มปะเขียวเข้ม เออไป ไอ้สีม่วงมานำเราดีโอ้อะไรวะ สีส้ม สีส้ม สีส้มหายครับเมื่อกี้ครับสีส้มหาย ทำภารกิจอันนี้ ไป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 สีน้ำเงินตามมาตามมาสีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับตามมาครับ คลิปนี้จะสั้นหน่อยเพราะว่าแบตผมเหลือน้อย อันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆครับเตือนไว้เลยผมพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ อ่ะ อ่ะโนเดอร์โนเดอร์โนเดอร์ ยังมีคำภาษาอีสานผสมกับ เออผมพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นอะไร ก็ สงสัยกูเหรอ ไม่มีทางอ่ะสีเขียวอ่อนอ่ะเมื่อกี้มามามากับสีดำอ่ะ ผมเป็นคนโหมดนะครับ อันหนึ่งนะ อ่ะ อันหนึ่งผมเข้าสู่โหมดอันนี้ก่อน เพราะว่าแบตผมก็จะหมด ผมมีตัวช่วย จอมันจะมืดๆนิดหนึ่งครับ เพราะว่าผม ใช้ หรือท่านผู้ชมจอสว่างก็ได้นะครับผม แต่ของผมจอมืดเพราะว่าผมใช้โหมดประหยัด เหลือแบตยี่สิบนะครับผมเมื่อกี้นี้ ลืมดูแบตเลย เร็วด้วยเร็วด้วยเร็วด้วย อะไร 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 เร็วหน่อยครับผม ผมเล่นตาเดียวก็พอนะแบบ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพราะแบตใกล้จะหมดแล้ว ถ้าแบตเต็มเนี่ยผมจะเล่นสองสามตาเลยนะ ก็ผมรู้จักการ จำกัดของคลิปแหละคือห้ามเกิน ยี่สิบห้าชั่วโมงคือผมจะอัดแค่สิบชั่วโมงสิบไม่ใช่ยี่สิบ ห้านาทีกว่านะครับผมจะไม่อัดเกิน ยี่สิบนาที นะก็นี่เป็นคลิปแรกของผมเลย เดี๋ยวเราต้องรอก่อนเนาะ ไม่โดนติดออกตยานนะครับผม ไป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  ตรงไหนอีก อ๋อในห้อง ห้องใกล้ๆกับห้องวงจรปิด นี่ใคร ไม่มีใครมาฆ่ากูนะ อย่าเพิ่งทำภารกิจเสร็จก่อน สีส้มแน่นอนอ่ะโอ้ไม่น่าไว้วางใจเลยไปไปไป อันนี้ต้องรอเวลานะครับผม เฮ้ย เฮ้ยสีส้มตายผมว่าสีดำอ่ะ กับสีเขียวอ่อน เงียบเลยนะอันนี้ตั้งใจเล่น อ๋อกูพิมพ์ผิด จะว่ายังไงดี ออกแล้วครับผม ยังไงก็หลักฐานหลักฐานชัดเจนเลย ชัดเจนคาตาเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เอ้าสีดำสงสัยผม ใช่ป่ะใช่ป่ะอีกคนหนึ่งออกแล้วครับ คือว่าแล้วสีเขียวกับสีดำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย บาย